อ่าสำหรับทุกท่านนะครับข้างการการ egg one นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว อ่า Dx ขบวนการ คิวเรนเจอร์ ต้องขออภัยที่ที่เอาไอ้ที่เขียนคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าจูไอ้จูเรนเจอร์ แต่อันนั้นไอ้นั่นคือจูเรนเจอร์จริงๆ ไม่ใช่คิวเรนเจอร์ คิวเรนเจอร์คืออันนี้ โอเคมาเข้าเรื่องดีกว่า ซึ่งกระบวนการเรื่องนี้เขาจะ สิ่งที่สำคัญของเขาก็คือไอ้พวกคิวธรรมะเพื่อเป็นพลังนะฮะเขาเรียกพวกนี้เรียกคิวธรรมะนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากสีแดงก่อนเลยดีกว่า สีแดง เป็น กลุ่มดาวสิงโตนะฮะ ขบวนการนี้เออบอกไว้ก่อนนะว่ากระบวนการนี้เขาเน้นแบบเป็นพวกกลุ่มดาวนะฮะ แบบพวกจักรวาลเออ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะที่มีเสียงรบกวน ก็จะข้างหลังตรงนี้จะมีปุ่มอาจจะมีปุ่มตรงนี้นะให้กดจะเป็นยังไงมากดกัน ก็นี่นะฮะ ก็เอาคิวทามะเข้ามา คิวทามะจะเป็นสีแดงนะฮะ นี่สีแดง ตอนแรกไม่รู้ว่าคือตัว อะไรไม่รู้นะฮะ ตัวที่อะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราหมุนปุ๊บ ถ้าเราหมุนบ้านปุ๊บ อ่า จะเป็นสิงโต ถ้าว่าเราใส่ตรงไหน เราใส่ตรงกลางฮะ อ่า เสร็จแล้วสำหรับคิวทามะสีแดง ต่อไปสีเขียวคามิเลียน สามารถอ้าปากได้ แล้วก็สามารถลิ้นได้ ลิ้นได้แค่นี้นะ อย่าฝืนดึงแล้วจะพัง สามารถ อันนี้เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีว่าเอาไปทำอะไร ดูคิวทามะของเขาดีกว่า คิวทามะของเขาจะเป็น อ่านะ โฟกัสหน่อย โฟกัส อ่า ของเขาจะเป็นแบบ คามิเลียน อ่า ถ้าเราหมุนปุ๊บ อ่า กิ้งก่าแล้ว ติดตรงนี้เลยฮะ ติดตรงข้างหลังเขาเลย นี่ เสร็จแล้วสับคามิเลียน อันนี้คือ อ่า ตัวเหี้ย ปลากระทง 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 ผมเรียกปลาดาบแล้วกันนะ คิวทามะของเขาจะเป็นสีเหลืองนะฮะ จะนะโฟกัสนะ เป็นเนี่ย เป็นแบบปลานะฮะ เห็นแล้วหิวปลาไม่รู้ ถ้าเราหมุนปุ๊บเป็นปลานะฮะ ทีนี้ก็ นี่นะฮะ อ่า คิวทามะสีฟ้า วูฟ เออ อ่า อันนี้คือ หมา หมาป่านะฮะ หมาป่า หมาป่า อ่า หมุนปุ๊บก็จะเป็นนี่ อ่า แล้วเสร็จแล้วก็ติดเลย ต้องขออภัยนะฮะ ไอ้ถ้าเรารีวิวครั้งนี้ ผมของผมจะไม่ค่อยครบนะ เพราะว่าไม่มีไอ้ ไอ้ตัวหมีฟ้ากับไอ้สกอร์เปียน เออ ไม่มีตัวเป็นป่องส้มด้วย อันนี้คือควายนะฮะ คือควายมาวิด in the cloud มาวิด in the cloud สามารถอ้าปากได้นะฮะ เห็นไหมฮะ เออตัวหมาป่าเมื่อกี้ก็อ้าปากได้นะฮะ เห็นไหม ส่วนสิงโตเมื่อกี้ก็อ้าปากได้ คาเมเลียนกับไอปลามีแค่ปลาตัวเดียวที่อ้าปากไม่ได้ เดี๋ยวนะ คิวทามะอะไรวะเออเนี่ย คิวทามะของวัวตัวเด็กก็อย่างนี้นะฮะ ถ้าหมุนก็อย่างนี้ อืม เอาทีนี้มันรวม เอามารวมร่างนะฮะ สีแดง ทำอย่างนี้ อ่า ข้างหลัง หมุน อ่า หมุน เก็บ เก็บ อ่า ทิ้งไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ส่วนควาย ข้างหลัง ครับ ปึ๊บ อ่า ตั้ง หมา วัดวัจวาด อ่า หมุนกัน ก็สามารถใส่ได้เลย แบบใส่หน้าด้านได้นะฮะ อ้าว หลุด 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 เออ ปลาใส่ด้านนี้ ส่วนคาเมเลียนใส่ด้านนี้ ปรับขาได้นะฮะ สามารถหมุนได้นะฮะ ลืมบอก เนี่ยเห็นไหม สามารถหมุนได้ตรงแขนนะ แล้วทีนี้ก็หมุน แล้วก็อ้าปาก แล้วก็ อะไรนะฮะ การทด เกิดขึ้นงี้บ่อยมาก <coughs> อ่า เสร็จแล้วนะฮะ ก็ถ้ากดค้าง อ่าฮะ ถ้าเรากดนะฮะ มันจะเปลี่ยนเสียงนะฮะ ถ้ากดปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ ลูกเล่นนี้ก็สามารถเล่นได้สามโหมดนะฮะ อันนี้คือโหมดที่สองคือโหมดแปลงร่าง แต่โหมดเมื่อกี้คือโหมดของไอตัวสิงโต โหมดที่สามคือเอาไว้ เอา เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้เล่นกับไอพวกลูกแก้วนี่นะฮะ มันจะสุ่มนะฮะ เป็นมินิเกมนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ทีนี้ ทีนี้มาดูตรงนี้ด้วย อ่า แล้วถามว่าทำไมผมมีนี่สองตัว ตอนซื้อมามันมีนี่สองตัวเลย ส่วนคิว ส่วนคิวธรรมะของไอตัวไอสองตัวมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือของกลุ่ม อ่า หนุ่ม ไอกลุ่มคนเลี้ยงวัวกับมังกรอ่ะ นี่มังกรมีสองอัน เดี๋ยวติดรอแล้วกันเนาะ ก็เราจะรีวิวตัวมังกรเลยเดี๋ยว พูดเลยว่าก็ชอบขบวนการนี้อยู่ แต่แปลกไปหน่อย อันนี้คือมังกร คือแบบตัวยาวมาก แบบใหญ่มาก สามารถอ้าปากตรงเกาะได้ ถ้าถามว่าทำไมอันนี้คือเกาะนะฮะ บอกไว้ก่อนนี่คือเกาะไม่ใช่หัวมัน นี่คือหัวมันจริงๆนะฮะ หัวมันเป็นอย่างนี้เลย นี่คือหัวมันนะฮะ สามารถยกหัวได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลย แต่ก็อ้าปากได้ฮะเสริมก็ชอบชอบเลยตัวเนี้ย ส่วนคิวทามะของมังกรจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยคิวทามะมัน นี่ คิวทามะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราเอาเอาคิวทามะไว้ตรงไหนอ่าใต้ท้องฮะเนี่ยให้มันจับไป นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ให้มันจับไป นี่ ก็ตั้งไว้ แล้วไงต่อวะเออเออรู้ละ <laughs> ก็ทีนี้ก็เอาคิวทามะออกมาเอาคิวทามะออกมาเพื่อการแปลงร่างนะฮะ เอาเกาะออกมาหรือว่าคุณจะอย่าเพิ่งเอาออกก็ได้แล้วแต่คนเลยนี่ แต่สำหรับตัวผมขอเอาออกก่อนแล้วกันนะ ก็หักมันลงมาเป็นอย่างนี้ ดันหางแล้วก็ดันหัวออกมา แล้วก็จะกลายเป็น อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หันหัวมาก็จะเป็นหัวเดี๋ยวโฟกัสหัวก่อนหัวจะเหมือนตาเหมือนตัวร้ายเลยนะแบบมีตาแดงๆเออ แต่ไม่ใช่ตัวร้าย เอาควายเออสามารถจะบอกแล้วให้คืออ่าเราสามารถเอาถ้าแบบเราคนไม่อยากถ้าคุณสามารถเอาคุณสามารถเอาคาเมเลียนกับปลาหรือควายฝั่งนั้นหรือว่าแบบตัวสีแดงมาใส่แทนก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลย เพราะอันนี้มันสามารถสลับแขนได้แบบมั่วมากเลยคุณเลย ชอบมากเลย ที่จริงมันจะมีตัวงูกับตัวไอตัวไอ ไอนะจะทั่งเออจะทั่งเอออย่างหนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วนะฮะ แต่ผมไม่มี อ่าแล้วนั่นก็คือเสร็จแล้ว คือ อ่า คิวทามะสีม่วงกันประกอบร่างนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวหมุนให้ดู อ่าทีนี้เราก็จะรวมร่างแบบขั้นร่างสุดยอดเลยนะฮะเอาสองตัวนี้มานะฮะ สีแดงเอาออกมาเอาสีม่วงออกมา เอาสีม่วงใส่เข้าไป สีแดงมันก็ใส่เข้าไป เอาหัวมังกรออกมา มุหมุนหัวออกไปไปไกลๆ แล้วไงต่อวะอ๋อเดี๋ยว นี่ออกมา เอาหัวออกมา อย่างนี้ทำอย่างนี้นะฮะทำตามผมเป๊ะๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ อ่าตรงนี้จะมี อ่ากิฟตัวผู้นะฮะส่วนข้างหลังจะมีกิฟตัวเมียนะฮะข้างหลังของตัวนี้นะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะก็ใส่เข้าไปข้างหลังเลยนะฮะนี่ นี่เลย ใหญ่มากชอบมากถ้าถามว่าไอหัวมังกรนี่ทำอะไร กูก็ไม่รู้หรอก ก็ใส่ตรงนี้นะฮะ อ่าใส่เสร็จก็อ้าปากอ่าเสร็จแล้วนะฮะกับร่างขั้นสุดยอดของคิวทามะทั้งประมาณ แปด แปดคิวทามะนะฮะก็ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครชอบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ ถ้าใครชอบสามารถสั่งซื้อได้นะ เดี๋ยวฮะ ขออนุญาตนะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่าคิวทามะมันไม่มีอะไรจริงๆเลย มันมันมีแค่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ไอ้พวกนี้มันจะมีไฟข้างหลังนะข้างล่างนะ นี่ฮะ เดี๋ยวมันจะมีไฟพวกนี้ด้วย ข้างหลังก็ไม่น่ามีอะไรถือว่าแบบดูแล้วก็แบบเออดูเท่นะ แต่ดูเดินลำบากเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ช่อง egg one ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ